เฮ้ย เข้ามานี่ไม่ตายแสดงว่าเราก็รอด สวย แล้วประตูก็เป็นรูอะไรวะเนี่ย โดนเหรอ เดี๋ยวไปดูห้องของสักหน่อย วันนี้ก็วันที่สองครับสำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ย สวย บ้านเราก็ยังอยู่ดี มา จากเมื่อวานที่เราไปฟาร์มของแล้วก็มาหาของมาเติมในบ้านเนี่ย วันนี้คือ ของก็เท่าเดิม เพราะว่าหลังออกจากเมื่อวานผมก็ยังไม่ได้เข้านะ แล้วเราก็มาต่อวันนี้เลยเนี่ย ไป เดี๋ยววันนี้ก็จะมาฟาร์มต่อครับ วันที่สอง บ้านเราก็ยังอยู่ไม่แตกไง แล้วก็เล่นต่อ แต่ว่าคือต้องไปทำประตูก่อนว่ะ เมื่อกี้นี่คือแบบประตูบ้านที่เป็นรู ไม่รู้ว่าโดนเรดหรือว่าเพื่อนจะรื้อถอนเนี่ย น่าจะโดนนะ มันก็น่าจะถอนไม่ได้โอเค และมีค้อนไหม ตอนนี้นี่คือบ้านเราก็จำเป็นแค่พวกปืนว่ะ ปืนนี่คือแทบไม่มีนะ เพราะว่าได้จับปืนเราก็ตายไปเจอพวกที่มีปืนดีๆเนี่ย ว่า วันนี้ก็ต้องมีปืนดีๆใช้บ้างเลยครับเนี่ย แล้วก็มาตั้งแต่เช้าไง เดี๋ยวไปใส่ประตูก่อนครับ ฟึบ เรียบร้อย ใส่ไป โอเค เดี๋ยวไปดูรอบบ้านหน่อย เฮ้ย มาเดี๋ยวไปฟาร์มก่อนครับ ตอนนี้ก็มืดนะ แต่ว่าเราก็มีเทียนอยู่บนหัวเนี่ยก็ยังพอมีแสงให้เราฟาร์ม เดี๋ยวฟาร์มไม้ก่อนครับ จะไปเผาพวกแร่ที่เราฟาร์มมาเนี่ย ในบ้านแทบไม่มีไม้เลย ฟาร์มไป ตอนนี้บ้านเราก็มีแค่สองคนนะ คนในทีมผมนี่คืออีกคนเขาก็เพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย ไม่ต่างอะไรกับคนแบบผู้เล่นใหม่เลยครับพวกเราเนี่ย แล้วก็ต้องไปแบบมั่วๆเลยครับเนี่ย ไปเพราะว่าไม่ได้เล่นนานนะ โอเค แค่นี้พอ ตอนนี้คือฟาร์มยันเช้าหมดทุกคน แล้วก็ได้ไม้มาน่าจะหมื่นกว่า เดี๋ยวไปเผาแร่ก่อนครับ บ้านเราก็พอมีเหล็กแล้วก็มีกำมะถัน เผาเสร็จแล้วก็ไปฟาร์มพวกแร่ต่อ แล้วก็เอาแค่นี้พอของฟาร์ม แล้วก็ทำปืนแล้วก็ไปเล่น เอ๊ะ ไม้ มา ตอนนี้ก็ได้แร่มาเต็มตัว นี่ ผมฟาร์มจนที่ขุดนี่จะพังเลยนะ เหลือหลอดแค่นิดเดียว กำมะถันเหล็ก เหล็กก็ได้มาหมื่นกว่า กำมะถันก็ หก เจ็ด หกเจ็ดพันนะ ก็ได้อยู่ครับ ก็ฟาร์มคนเดียว มา ตอนนี้คือพร้อมที่จะไปออกฟาร์มเลยครับ ก็มีปืนซีมิ เมื่อคืนเพื่อนมันก็น่าจะมีแบบไปฟาร์มคนเดียวไง ตอนที่ผมออกเกมไปเนี่ย มา ก็ถือว่ายังดีครับ ได้ซีมิมา Let's go เดี๋ยวก็จะไปวอเตอร์ เป็นเมืองใกล้ๆ แล้วก็ไปเปิดการ์ดฟ้ากัน เมื่อก่อนตอนที่ผมเล่นนี่คือผมเล่นบ่อยอยู่นะซีมิเนี่ย เล่นบ่อยจนแบบไปซื้อ skin มา นี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่คือแบบไม่รู้ว่าจะยิงโดนเปล่า เล่นนานมาก ลืมแล้วเนี่ย โอเค ตรงนี้ก็ใส่ฟิล เดี๋ยวให้เพื่อนใส่เลยครับ แล้วก็เราวิ่ง มา ถ้าเปิดห้องฟ้ามันก็น่าจะมีการ์ดแดงนะ แต่ว่าเราก็ต้องหาวิธีไปเปิดการ์ดแดงต่อ เมื่อก่อนก็เปิดบ่อย แต่นี่คือ น่าจะลืมทางเลยครับว่าไปไงบ้าง แล้วก็เอาฟ้าไว้ก่อนเลยครับ มาดูของกัน แต่กล่องไม้ของก็น่าจะเหมือนเดิมนะ มันต้องเป็นในกล่องเขียว ไม่มีเหรอ นี่การ์ดแดง ต้องไปเลยครับ รังสีเลยเนี่ย ไป แค่นี้พอ แล้วก็ได้การ์ดแดงมา เอ้า ทำไมออกไม่ได้อะเปิดสวิตช์ยังวะเนี่ย รังสีก็ยิ่งติด นี่ไง สวิตช์แดง แล้วก็เปิดไว้ก่อน ไป เดี๋ยวก็ไปเมืองต่อไปครับ อันนี้ก็ เปิดฟ้ามาแล้วก็ได้แดง แต่ก็น่าจะยังแบบยังไม่เปิดแดงนะ มันก็ต้องมีพวกยาพวกน้ำก่อนเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าเมืองแดงมันก็จะมีไอ้นี่ รังสีเยอะ เดี๋ยวก็ไปที่ง่ายๆก่อนครับ นี่ harbor ง่ายสุดละ การ์ดเขียว มา มา ห้องเขียวก็เอา แล้วเราก็รูด ฟึบ นี่ แล้วก็ได้การ์ดฟ้ามาเพิ่มนี่ไง โอเค ก็ถือว่าพอใช้ได้ แต่ว่า skin ผมที่ซื้อมานี่เหมาะว่ะ มันก็เข้ากับธีมหิมะที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ย นี่ไง ซีมิคริสต์มาส ฟึบ เฮ้ย เอ้า มีของเฉยเลย เมื่อกี้มีกร่อยนั่นด้วยนะ โคตรสวย มาตายเลยตรงนี้เนี่ย ตอนนี้คือต้องการอาหารว่ะ แล้วเราก็ไปเล่นหมีสักหน่อย นี่ เฮ้ย ตายปะ สวย อาหารนี่ศูนย์ ถ้าไม่ฆ่าหมีนี่คือเราก็น่าจะตายก่อน แล่เนื้อมา เราก็มากินเนื้อหมีกัน สวย ได้มาสิบเก้า แล้วก็แยกเผาปะ อยู่ตรงนี้มันก็หนาวนะ ถ้ามีกองไฟมันก็จะดีขึ้นเนี่ย รอเนื้อไปครับ โอเค เอามากินก่อนเลย สวย แล้วก็เกือบตาย มา มาถึงบ้านอย่างปลอดภัย มา เข้าก่อนเลย ตอนนี้ผมได้อะไรมาบ้างวะเนี่ย ไปเปิดห้องมาให้เพื่อนเก็บของเลย เราก็เก็บไปมั่ว สครับสี่สิบกว่า แล้วก็หนัง แล้วก็ผ้า ได้จากหมีมาเมื่อกี้เนี่ย เผาเนื้อต่อเลยครับ แล้วก็ย่างไป จะได้มีอาหารกินเลยครับวันนี้เนี่ย มันจะพังปะเนี่ย ข้างใต้มีไฟ ข้างบนแค่เป็นไม้เอง แต่ว่าไม่น่าจะพังหรอกนะ รอไปครับ เดี๋ยวก็ออกเดินฟาร์มต่อนะ มาลองใช้ซีมิสักหน่อย แต่ว่าเราได้การ์ดแดงมาคือ ถ้าจะไปเปิดมันก็ต้องเปิดเมืองเมืองนี้เนี่ยลันไซต์ แต่ว่าของยังไม่พร้อมอ่ะ มันต้องมียากับน้ำอ่ะ เฮ้ย เสียงปืน ไปดิเพื่อน รออะไร เอาว่า คนยิงกันอยู่นี่สวยเลย แล้วก็รอหลอย กว่าจะได้ยินเสียงปืนครับเนี่ย คนในเซิร์ฟมันก็สองร้อยอยู่นะ เห็นเมื่อกี้เนี่ย แต่ว่าหาแทบไม่เจอ มันก็แบบกว้างด้วยครับ ไป ค่อยๆย่อง อุ้ย สวย ตาย โอ้โห ผมก็เกือบตายแล้วเนี่ย โดนลูกซอง โคตรแรง โอเค ได้ปืนมา โอ้โห แค่นี้เอง มีปืนแล้วก็กระสุน นี่ มีคนมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เพื่อนร่วง ชิบหายเลยครับ ตัวคนเดียวตอนนี้เนี่ย เก็บของเพื่อนก่อนเลยครับ นี่ปืน มันมาเติมอย่างไว มันน่าจะอยู่แถวนี้เนี่ย ผมจะรอดไหมเนี่ย แถวนี้มันมีบ้านใหญ่ด้วยครับ ริมน้ำเนี่ย มันก็มีปืนดีด้วยนะ มา เฮ้ย ตัวเปล่าเหรอ เฮ้ย เสียงเท้า มีคนเดินแถวนี้ เอ้า เพื่อน เฮ้ย มีคนด้วย สวย เพื่อนมาได้ไงเนี่ย มาเกิดแถวนี้เหรอ มา ดีที่เพื่อนมาครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ตาย เรียบร้อย เพื่อนตายปะน่ะ เมื่อกี้ผมกำลังจะวิ่งเลย แล้วก็ไปติดอะไรไม่รู้เนี่ย เรียบร้อย บอกแล้วว่ามันมีบ้านใหญ่ตรงนั้นน่ะ มันก็มาเสริมเลย ได้ยินเสียงปืนไง ตาย แล้วเพื่อนก็ตายด้วยเหรอ เรียบร้อย ตอนนี้คือ มีคนยิงอยู่ข้างหน้าครับ ดูดิ แล้วผมก็ต้องเนียน ย่องไป เฮ้ย เอ้า ตาย มีเสียงเมื่อกี้เนี่ย สวย หวังว่าเราจะเนียน ไหนวะ โคตรมืดน่ะ นี่ไง ร่วง สวย โห อุ้ย เฮ้ย เสียงเท้ามา โอ้โห มี เอ เค ด้วย หยิบไม่ทัน รอดไหมเนี่ย เอื้อ ตาย โอ้โห ทีนี้ก็แบบแม่นเกิน มืดขนาดนี้ยังยิงได้อะ เมื่อกี้มี เอ เค อยู่ในศพว่ะ ผมยังหยิบไม่ทันเลย นึกว่าจะจุกหนี เฮ้ย อ่า เพื่อนยิงได้ครับ เพื่อนมาจากไหนวะเนี่ย อ๋อ ผมตาย ผมจะรอดปะไอ้ยไม่ใช่ผม ผมตายไปแล้วเพื่อนเนี่ย มารอดูครับว่า เพื่อนจะรอดเปล่า รอดูชื่อเลยครับตอนนี้เนี่ย แต่ว่ามีบ้านมันอยู่ตรงนั้นไง ถ้าเพื่อนรอดนี่คือแบบสุดยอดเลย ได้ เอ เค มา โอ้โห เอ้า ชื่อแดง เรียบร้อย ถ้ารอดนี่คือสุดยอดเลยครับเนี่ย เมื่อกี้ผมก็กะว่าจะไปแบบเนียนๆไง ยิงปุ๊บเอาของ แล้วก็แบบยิงได้มาเสริมอย่างไว เกือบได้จับ เอ เค เลยครับ มาก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ หาฟาร์มใหม่ เมื่อกี้ก็ไปแจกซีมิให้มันละ โคตรตึง เฮ้ย ตายปะ ผมยิงโดนไปหลายนัดมากนะ น่าจะตายครับ เอาว่า ขึ้นโดมเลยก็เจอคน ตกใจ เดี๋ยวดูสักหน่อยสิ ไม่รู้ว่าตายเปล่านะ แต่ก็มีเห็นเพื่อนมายิงแบบยิงเพิ่มนะ น่าจะโดนกระสุนเพื่อนก็น่าจะตายแล้ว ขอให้ตายครับ ตอนนี้คืออยากได้ปืน เราก็ยิ่งจนอยู่ เมื่อกี้มันอยู่ไหนวะ ข้างบนเหรอ เฮ้ย สูงขนาดนั้นเลยเหรอ มันตายปะเนี่ย อ่า นี่ สวย อู้ มีแม่บ้องด้วย ใช้ได้ครับ ไป แล้วก็กลับดีกว่า ไปแล้ว กลับอย่างไว เฮ้ย มีคนเหรอ สวย ได้ปืนมา เฮ้ย สองตัวเลยเหรอ ไอ้พวกเดิมมันเนี่ยที่ตายเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็เรียกพวกมา ป่ะ เราก็รีบกลับครับ ก็ถือว่ายังพอได้ปืนมา อันนี้คือต้องการแค่ปืนครับ บ้านเราก็พอแบบฟาร์มแร่ได้ไง แล้วก็อยากได้ปืน แต่ก็ได้มาละ จะรอดไหมเนี่ย มากับพอใหญ่เลย เฮ้ย เอาเพื่อตาย อะไรวะเนี่ย โหไอเคเลยเหรอ มากับพอใหญ่เลยครับ เรียบร้อย ไม่ถึงบ้าน อุตส่าห์ได้ปืนมา ตัวนี้ก็ต้องเป็นเหยื่อของผมเลยครับเนี่ย มาฟาร์มแถวบ้านเรา ไปไหนแล้ว นี่ เรียบร้อย มา มาผิดที่ต้องงี้ เมื่อกี้มันยิงอะไรวะ เห็นดำๆหมีเปล่า โอเค กำลังฟาร์มเลยเนี่ย แล้วไหนปืนมัน ไม่เจอว่ะ กระเด็นไกลขนาดนั้นเลยเหรอ อ่า นี่ เพื่อนได้ละ สวย ซิมิ มา ผมหาตั้งนานกระเด็นโคตรไกล ไปแล้ว มาฟาร์มแถวบ้านไง อยู่ในบ้านมีเสียงปืน ก็นึกว่าใครยิง ก็ได้ปืนมาเพิ่มเลยครับเนี่ย เฮ้ย เห็นแล้ว โคตรเนียน เฮ้ย โอ้โห ยิงมาเลยเหรอ เอาเพื่อนไปแล้วเหรอ อย่างไว ไปไหนแล้ว เรียบร้อยครับ เพื่อนยิงได้นะ เยี่ยม เป็นตัวเดิมวะเนี่ยที่ผมยิงได้เมื่อกี้เนี่ย ไอตัวที่มันถือซิมิ มันก็ได้มาแบบแก้มือไง แต่เขาตายเลยครับเนี่ย มา อ่า เปิดแล้ว เปิดแล้ว ตายไป เปิดแล้ว รอตั้งนาน จะเข้าได้ปะเนี่ย เฮ้ย เข้าไม่ได้หรอ เข้าไม่ได้ขอแค่แบบเก็บของได้ก็พอละ จะเก็บได้ปะน่ะ อยู่ตรงนั้นเอง โอเค น่าเก็บได้ ชุดหายไปละ นี่ ไม่รู้ว่ามีปืนเปล่านะ แต่ว่าเลือดผมนี่ลดอยู่ ไม่รู้ว่ามันทำยังไง มองแทบไม่ทันเมื่อกี้เนี่ยผมยิงก่อน ไป แล้วก็ไปดีกว่าครับ มาขอบแมปแล้วก็ยังเจอคนเนี่ย ร่วงไป แล้วเพื่อนตาย โอ้โห มาเก็บของกลับเลยครับเนี่ย ไข่วะเนี่ย มาอยู่แถวนี้ยังมีแบบตัวที่ถือปืน นี่ เฮ้ย มาดิ โดนได้สองเม็ด ไอตัวเดิมเลย มาสิ ตัวเปล่า โดนได้สองนัด เดี๋ยวก็ตาย นี่ไง บอกแล้วเดี๋ยวก็ตาย โอเค ได้ปืนมาเพิ่มเลยครับเนี่ย ทอมสัน ทอมสัน เฮ้ย บ้านมันเหรอ เหมือนมีเสียงเท้าครับ ผมไปก่อนนะ ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวตาย สาได้ปืนมา เอ้ย ยังมีเหรอ นี่มีพกด้วย รีวอลเวอร์ อ่า เห็นทันนะ มีคนโดดเข้าบ้าน อย่างนี้นี่สวย ของชอบ แล้วก็เนียนไป เดี๋ยวย่องไปดักหน้าประตูเลยครับ มันเปิดมาแล้วก็ยิง ค่อยๆไป ไม่รู้มีกี่ประตูนะ ถ้าประตูเดียวนี่คือเราเข้าได้เลย เฮ้ย ตายไป โอเค ได้ของในบิว ก็พอใช้ได้ครับ นี่ มีเตาด้วย เฮ้ย หน้าไม้ อยากได้พอดี เดี๋ยวเอาหน้าไม้มาเล่นกันครับเนี่ย โอเค มา เมื่อกี้มีเสียงต้นไม้ปะ มีใครฟาร์มแถวนี้ปะเนี่ย นี่แน่หน้าไม้ หน้าไม้ก็เล่นดี ชึบไม่โดน ถ้าโดนนี่ตายเมื่อกี้เนี่ย ผมยังไปโดนนัดหนึ่งเลยไง เหมือนยังมีตัวนะมีเสียงหน้าไม้เนี่ย อ๋อ ดูดิเสียงหน้าไม้ข้างบน มีตัว เอาวะมันยิงอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่ ร่วงไป โดนไปนัดหนึ่ง เดี๋ยวดูของสักหน่อยตัวหน้าไม้ กระเป๋าเต็มเลยครับเนี่ยเก็บมั่ว มาเดี๋ยวก็เดินฟาร์มต่อนะ เฮ้ย โอ้โหตาย โอ้โหอะไรเนี่ย ก็ว่าอยู่ครับเห็นคนแวบๆตายเฉยเลย เพื่อนตายปะเนี่ย เรียบร้อยครับแล้วเพื่อนก็ตาย น่าจะเป็นบ้านมันว่ะ เมื่อกี้ก็เห็นเพื่อนยังอยู่นะไม่รู้ว่ายิงโดนเปล่า แบบยิงตายแล้วก็มันเกิดมาใหม่อย่างนี้ แล้วก็ตามดีครับทุกคน เห็นคนปุ๊บเลยก็โดนยิงตายเลยทำอะไรแทบไม่ได้เลย เสียดายอยู่นะเมื่อกี้นี่คือแบบของฟาร์มก็เยอะอยู่ แล้วก็ตายทำไงได้ โอเคครับทุกคนก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันที่สองแล้วมาดูกันใหม่ครับว่าบ้านผมนี่คือจะรอดเปล่าอยู่อย่างนี้เนี่ยถ้ายังอยู่เราก็ค่อยมาต่อครับโอเคเดี๋ยววันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันครับทุกคนบ๊ายบายครับไปละ